มื้อนี้ก็ได้ไปเก็บเห็ดค่ะ มาเบิ่งเห็ดนำกันค่ะ ได้หลายหลาย
ไป ไปเก็บมาแต่ไสค่ะ
เก็บมาจากป่าบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ ป่ายางค่ะ
ป๊าดอันนี้เห็ดหยังจ้านี่
เห็ดปวกค่ะ เห็ดปวก
เห็ดปวกบ้าน
เห็ดปวกบ้าน
ป๊าด หลายขนาดนั้นบ่จ้า
หัวแต่สิได้นี่ล่ะค่ะ
อืม ป๊าด พี่น้อง เห็ดปวกบ้านเด้อค่ะนี่ เอื้อย เอื้อยแม่ชิเน่ไปหา นี่จ้ะ ไปโดนบ่นี่เอื้อย
ไปโดนอยู่จ้า ไปแต่ตื่นพู้นแหม
ป๊าดพี่น้อง
ไปแต่มื้อเช้าพู้น
หลายคัก มาเด้อ ขาย สิเอาไปขายหรือสิเอาไปกินนี่
เอาไปกินตั่วค่ะ
เอาไปกิน โอ้ พี่น้อง เอื้อยแม่ชิเน่ ป๊าด หมาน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 
หัวแต่หมาน
พี่น้อง
ค่ะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ